สวัสดีค่ะ มาดูดวงความรักรายวันกันนะคะ สามารถดูได้ทุกลัคนาทุกราศี แล้วก็ดูได้ทุกสถานะความสัมพันธ์ค่ะ พลังงานในวันนี้คุณได้ไพ่สองเหรียญ คนรักนะคะ หรือว่าคนรักที่จะเข้ามาในอนาคตได้เป็นเจ็ดคาถา ไพ่สองเหรียญนะคะ หมายถึงหน้าที่การงานนะคะ หมายถึงภาระที่มีเข้ามาล้นมือนะในวันนี้อาจจะต้องมีการ juggling นะคะ มีการทำ balance ระหว่างงานกับเรื่องส่วนตัวด้วยนะคะ กรณีมีแฟนแล้วก็ต้องมีการสื่อสารที่ดีนะคะ อบอกกล่าวคนรักว่าวันนี้เราอาจจะมีเวลาน้อย เราอาจจะไม่สามารถให้เวลาเขาได้ตามที่เขา expect นะคะ แล้วก็ต้องให้ความสำคัญกันอยู่ตลอดนะคะ อย่าปล่อยให้ฝ่ายหนึ่งรู้สึกน้อยใจนะคะ หรือว่าไม่เข้าใจ ส่วนสำหรับคนที่โสดนะคะไพ่สองเหรียญก็อาจจะหมายถึงการต้องเลือกนะคะ เมื่อวานคุณก็ได้ไพ่ในเรื่องราวของการต้องเลือกเหมือนกัน อาจจะยังตัดสินใจไม่ได้แล้วก็ต่อเนื่องมาเนาะว่าจะเลือกใครหรือว่าจะเลือกเป็นโสดต่อหรือเปิดโอกาสให้กับคนใหม่ๆนะคะ ทีนี้มาดูพลังงานของคนรักบ้างเจ็ดคาถา อันนี้ก็หมายถึงคนที่มี passion นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานนะไม่ว่าจะมีอุปสรรคนะคะ มีปัญหาอะไรก็ยังไปต่อนะคะ ยังสู้ต่อ แล้วก็ถ้าเป็นในเชิงความรักก็หมายถึงคนที่พร้อมที่จะฟันฝ่าทุกอุปสรรคค่ะ เพื่อความสัมพันธ์นะทีนี้ถ้าคุณโสดนะคะ คนที่จะเข้ามาเป็นไพ่คาถาเนี่ยเจ็ดคาถา ก็หมายถึงคนคนนี้ เขารู้ว่าเขาอ่ะจะต้องมีคู่แข่งแน่ๆเลย เพราะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่สวยหล่อเลือกได้นะคะ แต่เขาก็มีความพยายามที่จะชนะใจคุณนะคะ มาดูพลังงานของไพ่ Oracle บ้าง มี You Deserve Love แล้วก็ Peaceful Restoration เดี๋ยวขออ่านคนโสดต่อเนื่องเลย คุณเนี่ยกำลังจะได้เจอคนที่มีความเหมาะสมคู่ควรกับคุณนะคะ แล้วก็สามารถที่จะลอมชอมกันได้ในทุกๆเรื่องนะคะ จะไม่ใช่คู่ที่จะเอาชนะค้าขานกันนะคะ เป็นคู่ที่เหมาะสมนะคะ ส่วนกรณีของคนที่มีคู่แล้วนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยคุณสองคนสามารถตกลงกันได้ทุกเรื่องเลยนะคะ